รีวิวมหาลัยรามคำแหงทีค่ะ ที่บ้านกลัวจะหางานยากเพราะไม่ใช่มอดัง โอ้โหคำถามนี้ของน้องแมวเนี่ยน่าสนใจครับ เด็กรามเนี่ยมี 3 แบบกว้างๆครับน้องแมว แบบแรกคือคนที่ใช้เวลาเรียนจนจบเนี่ยเกิน 4 ปีนะครับ ซึ่ง HR เนี่ยมักจะคัดเรซูเม่ของคนพวกนี้ออกก่อนเลยครับ แบบที่ 2 คือเด็กที่ใช้เวลาเรียนจบเนี่ยประมาณ 4 ปีนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยมีโอกาสได้งานมากกว่าแบบแรกเยอะครับ แต่มันจะมีเด็กรามกลุ่มที่ 3 ครับ ซึ่งใช้เวลาเรียนเนี่ยน้อยกว่า 4 ปีจบครับ ซึ่งหลายคนไม่รู้ครับว่ารามคำแหงเนี่ยมีโปรแกรมครับที่ให้เก็บหน่วยกิตเนี่ยตั้งแต่ตอนเราจบชั้นม .3 นะครับ แล้วเราสามารถสอบวิชาในระดับปริญญาตรีได้เลยนะครับของคณะที่เราเลือก แล้วมันทำให้มีเด็กรามบางคนครับใช้เวลาเรียนเนี่ยตอนปตรีเนี่ยจบภายใน 2 ปีอย่างเงี้ยครับ ซึ่งคนกลุ่มนี้เนี่ยเรียนจบเร็วกว่าพวกที่จบมหาลัยดัง ๆ อย่างจุฬาธรรมศาสตร์เกษตรอีกนะครับ ซึ่งเขาอาจจะเรียนจบตรีที่อายุ 19 นะครับ ในขณะที่คนส่วนใหญ่เนี่ยเรียนจบตรีที่อายุ 21 ขึ้นไปนะครับ มันทำให้ฝ่ายบุคคลของบริษัทใหญ่ๆเนี่ยสนใจเรซูเม่ของเด็กกลุ่มที่ 3 นี่เป็นพิเศษนะครับ แต่ไม่ว่าน้องแมวเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มไหน 1 2 หรือ 3 เนี่ยครับ น้องแมวเนี่ยสามารถเลือกสมัครงานในบริษัทที่รองๆลงมาได้ครับ ต่อให้พวกบริษัทใหญ่ๆ อย่างปตท หรือว่าปูนซีเมนต์ไทยเนี่ยไม่รับน้องนะครับ ตอนที่น้องเรียนจบมาปีแรกเนี่ยชีวิตน้องก็ไม่จบแค่นี้นะครับ น้องแมวเนี่ยสามารถเลือกไปสมัครบริษัทที่ระดับรองๆลงมาครับ เช่นอันดับที่ 6 หรือ 7 ของอุตสาหกรรมนั้นๆนะครับ แล้วพอน้องเนี่ยเก็บประสบการณ์ไปสัก 2-3 ปีเนี่ย แล้วสอบใบ cert ของอาชีพน้องได้เนี่ย น้องสามารถเลือกไปสมัครที่บริษัทอันดับ top ๆของประเทศได้ครับ ในปีที่ 3 ที่น้องทำงานนะครับ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยน้องก็จะมีเงินเดือนเป็นแสนเหมือนคนที่จบจุฬาธรรมศาสตร์เกษตร A-BAC ได้เหมือนกันนะครับ แค่ใช้เวลานานกว่านิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับ